สวัสดีนักเรียนทุกคนครับวันนี้พบกับครูนครินทร์นะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับวันนี้คุณครูจะพาพวกเราเรียนรู้รู้จักในเรื่องของผลกระทบ ของปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเรานะครับนักเรียนก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับคุณครูจะพา พวกเรา มาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องนี้ก่อนนะครับข้อหนึ่งเลยนะครับนักเรียนสามารถบอกสาเหตุและผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อมได้นะครับข้อสองนักเรียนสามารถแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆได้เท่าที่ตนเองเนี่ยสามารถทำได้นะครับและที่สำคัญข้อสามนักเรียนสามารถเห็นถึงความสำคัญของผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของนักเรียนต่อความเป็นอยู่ของนักเรียนส่วนมากเกิดมาจากอะไรครับ รอบๆตัวเรา นักเรียนลองคิดดูครับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราอันดับแรกเลยที่เราพบเจอทุกวันนะครับนั่นก็คือปัญหามลพิษทางอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่นละอองนะครับที่มีทุกวัน นะแล้วก็ ควันจากท่อไอเสีย ยานพาหนะต่างๆนะครับตามท้องถนนแล้วก็ ควันจากเครื่องจักรในการทำงานก่อสร้างต่างๆนะครับแล้วก็ควัน ปล่องไอเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับอันนี้คือ ปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นนะครับเรียกว่ามลพิษทางอากาศ นะนักเรียนก็ รู้จักป้องกันตนเองโดยการสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมต่อมานะครับเรียกว่าปัญหาน้ำเน่าเสียในแม่น้ำลำคลองนะครับ หรือกระทั่งในท้องทะเลนะครับก็สามารถเน่าเสียได้นะครับตรงนี้นะครับเกิดจากใครก็เกิดจากฝีมือมนุษย์ที่ทิ้งขยะ ทิ้งถุงพลาสติกทิ้งกระป๋องทิ้งขวดนะครับลงไปใน แม่น้ำนะครับทำให้น้ำเน่าเสียนะครับ ปัญหามลพิษต่อมานะครับเรียกว่าปัญหา เสียงดังมลพิษทางเสียงนะครับปัญหาเสียงดังก็เกิดจากการที่เครื่องจักรนะครับการก่อสร้างทำงานอยู่ในบริเวณนั้นๆนะครับปัญหาต่อมานะครับเรียกว่าภัยธรรมชาติปัญหาที่เรียกว่าภัยธรรมชาตินี้มนุษย์นะครับไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็มีความหนักหนาสาหัสสากรรจ์ร้ายแรงขนาดไหนนะครับเราจะป้องกันตนเองหรือจะระมัดระวังได้เราก็ติดตามข่าวสารทาง ทีวีโทรทัศน์วิทยุโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฝนตกมีพายุน้ำท่วมนะ ดินแผ่นดินไหว นะครับแล้วก็ภูเขาไฟระเบิดแล้วก็คอยฟังข่าวสารจากทางราชการแจ้งเข้ามานะครับให้เรา ระมัดระวัง ป้องกันว่าภัยที่จะเกิดขึ้นแล้วให้เราเตรียมอพยพนะครับเตรียมขนของขึ้นที่สูงอะไรแบบนี้ นะครับปัญหาต่อมาเราจะเรียกว่าปัญหาภาวะโลกร้อนโอ้โหทุกวันนี้ โลกร้อนเราก็ร้อนยิ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ในเขตเมืองร้อนนะครับคุณครูจะถามพวกเราว่า นักเรียนคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมครับ อ่าอะไรคือเป็นสาเหตุของ ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างแรกเลยคือ การกระทำของมนุษย์นั่นเองนะครับที่ทำให้แม่น้ำเน่าเสียที่ทำให้โลกร้อนที่ทำให้เกิดฝนฟ้าฝนพายุตกต้อง นะครับไม่ตรงตามฤดูกาลนะสอง การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการเกษตรนะฮะใช้ พวกสารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีต่างๆนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้และก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายเราเมื่อเราบริโภค ผักผลไม้นั้นๆที่โดนสารเคมีไปนะครับ ต่อไป นะครับสาเหตุเกิดจาก การขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรมที่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสาเหตุของปัญหาต่อมาจะเรียกว่าการกำจัดขยะไม่ถูกวิธีนะ นะครับทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางทิ้งลงแม่น้ำลำคลองนะครับน้ำก็เน่าเสียนะครับสาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับต่อมาก็คือการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนที่ ติดกันแออัดเกินจนเกินไปนะครับ ทีนี้เรามาดู ผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อมบ้างนะครับถ้าเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วจะมีผลกระทบใดๆตามเข้ามานะครับ แน่นอนเลยครับส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์นะครับทำให้เราเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้นะครับต่อมานะครับส่งผลกระทบต่อสังคมและก็ความเป็นอยู่ร่วมกันนะครับ ต่อมาแน่นอนครับส่งผลกระทบต่อฐานเศรษฐกิจของประเทศนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของ ปัญหาสิ่งแวดล้อมสาเหตุและผลกระทบต่างๆคุณครูอธิบายคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนอย่าลืมกลับไปทำใบงานที่คุณครูมอบให้นะครับสวัสดีเรียนทุกคนครับสวัสดีครับ